สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ สวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊
สวัสดีครับ
เป็นยังคือได้มาเปิดรถแห่นี่เป็นยังไงเนี่ย
มาถึงงานจ้ะ
ฮะ สิสอบออกงานติสวัสดีค่ะเชนจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ นะคะมื้อนี้รถแห่นะคะ มีคนมาหารถแห่ได้มื้อเนี่ย เพิ่นมาหาไปยังเหรอเหรอ สวัสดีค่ะสักกลิน สวัสดีค่ะแก้มหอม แล้วศักดิ์และเชนเขาจะเอารถไปทัวร์คอนเสิร์ตหรือเปล่าเนี่ยลูก อะ ฮะ <laughs> พอดีมื้อนี้จะมาลองรถแห่นะคะ ลองรถแห่นะคะ ลองสตาร์ทดูหลังจากที่จอดมานานมากนะคะ แล้วก็มีคนมาเบิ่งรถนะคะ เออนะคะ รถแห่ อนาคตอาจจะกลายเป็นตำนานนะคะ รถแห่โคยเสียกซาวด์ ยังไงรถเธอ
สวัสดีครับ
ฮะ
โอ้ทรงผมนอนตื่นไหม
เตี๋ยเป็นไงไผมาเบิ้งก็แล้วคุณเนี่ยเพิ่นสิพามันไปใส่
ก็ให้ เจ้าของรถแห่ตัวจริงเพิ่น มาเบิ่งครับ
<laughs> คือว่ารถแท้ตัวจริงเพิ่นคืออหย่าง
ผู้มันเฮ็ดรถนี่
อ๋อผู้คนประกอบ
แล้วมา ขึ้นเพิ่นตัว
อืม
เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ปีครึ่งสิ2 ปีแล้ว รถ
จอดซื่อๆดิ
บ่ได้แล่นไปนี่แต่ตัดสิ่งเดียวเลยพี่น้อง
หึ
ขนาดจอดเป็นเกือบ2 ปี
สตาร์ทชิ้นเดียวนี่
สตาร์ทสิ่งเดียวเหิมเลย
หนูว่าหนูแล่นบ่
หนูเล่นออกความ
<laughs>
ทั้งรถแตกมาเป็นฝูงเลย
แต่ว่ารถยังโอเคอยู่นะคะยังดีๆอยู่
ไปให้เพิ่นเช็ค ระบบเบิ่งก่อนครับ
อืม
มาดูที่ว่าเรา จะขายได้กี่บาทนะครับ
อะสรุปแม่นบ่เนี่ยว่าจะขายได้กี่บาทแม่นบ่
สรุป
มันจะกลายเป็นตำนานนะคะ
ขายครับ แต่วันนี้เขาเสียเศร้าเขาเสียใจจวดวันทัวร์นะครับเนาะ
อืม
นี่เป็นตำนานไปครับ
อืม
นี่นะครับเหตุผลที่ว่า ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อจากรถแห่เป็นหกแต้สตูดิโอครับเนี่ยนะครับกระจายไหวไลฟ์ ได้เดือนละ
โดนแล้วล่ะ
ปีละ เอาเงินล้านไปแลกเงินพันนะครับลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งแล้วบ่คือครับพี่น้องครับ บ่คือหรอก คนบางมวลนี่ดีครับ เนี่ย ตอนแรกก็ม่วนอยู่ครับเพราะรถแห่มาหลายเนาะ
อืม
ก็ เห็นเฮ็ดก็เฮ็ดเหมือนกัน
อุบลเฮานี่มีทั้งหมด
ตะกี้วันมีสองคันเลยเนาะสองคันสามคันรถรอบ
2-3 คันเอง
ฉะนั้นเลือกเอางาน
อืม
ช่วงนี้มันจักรถหน่อยรถกระบะมา
ตอนนี้ล่ะ ว่าแม่นนั่นผู้เพิ่นออกมาใหม่เพิ่นก็ไปลดค่า มันเพิ่นก็ไปลดค่าของรถแห่เพื่อแข่งกันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นบ่มีค่าที่เงินที่เฮาลงทุนไป2 ล้านนั่นนะ
ที่ว่า 17,000ก็ว่าถือนะครับ
เออ
18,000 19,000เขาก็จ้าง
หมื่นแต่ตะกี้19,000เด้19,000แล้วก็มา17,000ยังสิมา15,000อีกนะคะทั้งๆที่
15,000 มาแล้วมัน13,000อีก
ยังมี13,000อีกดิ ที่พักเหลือ 2,000น่ะ
ก็เลยว่า เฮ็ดได้เฮ็ดมีกำไรเนาะ ทำไปทำไม
นักร้องสองคนชายหญิงนะ นักดนตรี คนขับ
มาร้องคนละ1,500นักดนตรี5,500นะครับเนาะ
คนขับคนมิก
มือมิกโซเฟอร์แล้วก็ เด็กรถเบิ่งท้ายเบิ่งสายไฟ เบิดพอดี
เออ
ค่าน้ำมัน
เหลืออีกดอก1,000อะค่ะ
2,000นะครับเนาะเครื่องปั่น1,000
เออ25เลยเด้อ
ไล่มากเลยตะกี้ใส่เบิด
นักดนตรีนักร้อง3,000 น้ำมันสองเป็นห้าแล้ววันนี้อันนั้นก็เป็นอีกอย่างอีกอะห้าอย่างอีก
ดนตรี 5,000
บอกมึงดู
หืม
เดี๋ยวเด้อ5,500บวก5,000 10,000 10,500บ่รวมคนขับบ่รวมมือมิก เหลืออีกดอก1,000 2,000นี่แหละค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้คิดค่าสายเด้อ
ไป
อันไหนเนี่ย
เราแบบประตูให้ ประตูเราเป็นยังไงครับ
ฮะ
เปิดเบิ่งดูเปิดโชว์ FC เบิ่งดู
คืออะไรอ่ะ
เปิดเข้าไปในรูปอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
นี่
ประตูก็เตี่ยเนี่ย
สตูกกแต้สิขายรถแห่ไปเฮ็ดสตูนะคะ
นะ
ในทุนเพิ่นอ่ะ
ไป
เดี๋ยวไปเบิ่งครับ
ไปเบิ้งค่ะเดินพาไปเบิ้งค่ะ
ไปสอบถามมันเบิ่งดูมันไทยนักบาทมันขายจักบาทมันว่า
ค่ะเบาไก่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้มารอบนี้หุ่นดี
ครับ
เป็นไดแน่คะคิดฮอดอยู่บ่ลิ้นยืมมาใส่2
นอน
ปี
ครับ
ลิ้นยืมมาใส่2 ปี3 ปีเนี่ย3 ปีบ่ฮะ2 ปีกว่าเกือบ3 ปี
ครับ
สภาพนี่พอจะขายได้จาก3-4 ล้านนี่บ่คะเบาไก่คะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
ร้านไหนแนวเนี่ย
ล้านใดแน่ก็บ่รู้นะคะ โอ้ยบ่ได้อยากขายเด้อค่ะแต่ว่ามันบ่คือ จอดไว้ก็สิผุสิพัง
หนูออกครับ
หนูออก
ตื่นหนู
เออ บ่ได้ใส่โดนแล้วเด้อค่ะ
จอดมาหลายปีแล้วเนาะ
หลายก็เฮ็ดมาใหม่เด้อ
โควิดก็หลายครับช่วงนี้
อันบ่าวไก่ซื้อจากคันแล้วคะตั้งแต่โควิดเนี่ย
จั่งว่าอยู่ครับ
ซื้อจากคันแล้วคะเนี่ย
แต่ ช่วง มันมา มีนาปีก่อนครับเนาะ
ค่ะ
เริ่มระบาดก็ประมาณ มีนา กุมภา ประมาณเกือบ2 ปีครับเนาะ
จ้าเกือบ2 ปีอะล่ะ2
เกือบ ปี
ปีอะ
โควิด
เลย
ปีครึ่ง ซื้อได้จากคันแล้ว
40 50 คันครับ
ซื้อ50คันแล้ว
ครับน่าจะประมาณนั้น้
โอ กำไรจากคันละ50,000ก็ได้หลายเลยเด้อนะ
เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณเดือนละ4-5 คัน
โอ้ย
ครับ
อะยังมีคนอื่นทักมาถามอีกบ่คะคือซื้อทั่วประเทศเลยบ่คะบ่าวไก่
นะครับ
ตอนที่ลิ้นไปซื้อลิ้นกลับไปซื้อแล้วค่ะเราแต่งให้ตอนนั้นอำเภอบ่แม่นอุบลเขามีแค่ 2-3 คันเองเนาะตอนนั้นนะ
คันครับมี3คัน
หลังจากนั้นก็บูมแฮง บูมแฮงก็เฮ็ดมาคักๆบัดนี้ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ก็ทับราคากันถมราคากัน
ครับ
ซื้อรถแห่บ่มีกำไรค่ะมีแต่ขาด <laughs> ทำใจ เดี๋ยวมาต่อราคาซอยกันเนี่ยเช่นจังสักกะลิ้นนะคะเสี่ยปุ๊นะคะจะมาต่อราคาบ่าวไก่ช่วยกันนะคะไม่ยอมให้ออกจากบ้านถ้าไม่ได้ราคาที่ถูกใจนะ <laughs> กดดันกดดันค่ะ แล้วซื้อตั้ง50 คันป้าด จังหวัดใดใครหลายสุดคะบ่าวไก่
จังหวัด ขายหลาย มันก็มีทั่วไปเฉลี่ยจังหวัดละ10กว่าคันก็มีครับ
อุบลเขานี่มีจากเจ้าที่ขายไปอ่ะ
อุบลขายไปแล้วประมาณ7คันครับ
7 คันแม่นบ่คะ ของบ่าวไก่ยังอยู่อยู่เนาะ
อืม
รอโควิดซาแม่นบ่คะ
ครับ
เพราะว่าเราบ่ได้อัน
บางเทื่อมันเปิดได้ บางหม้องเปิดได้ไปเล่นได้บางหม้องก็ยังบ่ได้ครับ
แม่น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 ค่ะ
เฉลี่ยสรุปแล้วก็ยังบ่ได้อยู่
เพราะว่าในอำเภออย่างเพิ่นก็บ่ทันได้อนุญาตนะคะมันเกิดหลายกรณีหลายอย่างเด้
เป็น 50-50อยู่ตอน
อืม จะ
เป็นหม้องได้ก็เล่นบ่ได้ก็มี
อืม
ต้องรอเพิ่น ประกาศอย่างเป็นทางการ ต้องรอก่อนครับ
อืม จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะบัดทีนี้ก็เลยตัดสินใจที่สิขายนี่ล่ะเพราะว่า
นักร้องหมอลำก็ เพิ่นบางคนก็เฮ็ดอาชีพใหม่ก็มีครับเฮ็ดอาชีพใหม่
เพิ่นก็รอบ่ไหวอะค่ะ
รอไว้กับปีกว่ากับ2ปีครับ
จักสิเฮ็ดอิหยังกินเด้ไปทางใดก็ยากสิไปเฮ็ดงานเมืองนอกก็บ่ได้ แก้มหอมขึ้นไปสำรวจดูสิลูก ว่ามันเป็นยังไงลูก ว่าจาหลายรอบเวลาแต่ก็ยังคิดน่ะโตนมันอยู่
รถตรงนี้ เสียดายอยู่บ่
ก็ยังคิดน่ะโตนเสียดายรถอยู่
เพิ่นว่ามี ถ้า โตเกียวใหญ่เพิ่นว่ามัน สิซื้อไว้ประดับค่ายเพิ่นว่าเบิ่งแล้วมัน ยากครับ
อืม
โอนก็ยากมันต้องเอาคนลงใส่ตู้มัน เพราะว่ามันเป็นรถมอไซค์แล้วเขาต่อทะเบียนบ่ได้
อะไรลูก
<laughs>
หลังคามันเตี้ยแล้วหนูก็ตัวสูงด้วยลูก
ฉันไปยืนทำไมอะนก
คือตอนไปซื้อรถแห่ตอนแรกวะ
มันสูงอะ <laughs> ใหญ่
แก้มหอมอะ <laughs> สูงสิซ้ำแม่แล้ว
สูงขึ้นครับสูงขึ้น
สูงสิซ้ำแม่แล้วนะคะ
ซ้ำพอจีตอนนี้
สูงซ้ำเสียปุ๊แล้วค่ะลูกสาวเรา
อืม
<laughs> กอดคอก็ป่า
รถแห่โคยเสียงนะคะเฮ็ดมาตอนนั้น ซื้อคันน้อยของบ่าวไก่ลิ้นซื้อมาปีเลยฮะปี59บ่ฮะ
นะครับประมาณครับ
ปี59นะคะ
แรกเลยนะ
คันแรกเลยซื้อตั้งแต่ปี59 59 60 61 62 63 64ตั้งแต่เฮ็ดรถแห่มานี่6
งานบูมบูมนั่นแหละเหมือนงานนะงาน
ปีแล้วนะคะ
ว่ามันแล่นงานบ่ทันจะเอารถไงมันแล่นหมุนได้สองเที่ยวมันก็น่า เขาเฮ็ดมากๆมันเฮ็ดมาหลายสมัย
ไม่ถ้าสมมติว่าเรายังเป็นคันเล็กอยู่ฉันว่าเขาสิจ้างคันหน่อยเด้
แล่นบ่ทัน
แต่ว่ามันหักแล่นในมือละรอบเนาะค่ะ แต่คิดว่าคันเก่าลิ้นคิดว่าสิมีคนจ้างหลายเด้อนึงมันราคามันบ่สูงแฮงแล้วก็ มันพอดีพอดีอยู่ใกล้ชิดศิลปินได้นะมันนะอันนี้มันสูง
ก็เปลี่ยนไปตามเวลาล่ะถ้ารถใหม่ๆ เครื่องเสียงบ่ใหม่
แต่ก็จังว่าล่ะค่ะช่วงนั้นมันกำลังบูม
รถ ไล่บ่งามมันก็บ่จ้างคือเก่า ก็ตามระบบมันล่ะเฮ็ดบ่งามมันก็บ่จ้างมันเป็นคนแต่ก่อนมันมีเปิดค้างบ่ตัวนี้เปิดค้าง เปิดค้างให้ลิกห้องเพลงข้างๆนี่นะ พัฒนาไปศิลปินเฮ็ดออกมาหลายๆจักสิริพรจักไผพงศธร
ตอนนี้
<laughs> รถเนี่ย
ให้ทั้งพุ่นให้ทั้งศิลปินเพิ่นจงไว้เอาเนาะซุ้มที่เพิ่นมีนะเพราะว่าเพิ่นจังที่บ่ได้จ้างอีหยังหลายให้ทั้งศิลปินลิ้นก็ นะคะหาเบิ่งไปมาโอ้สาธิต อ่ะโป๊ะโป๊ะมายืนตรงนี้ ถ่ายรูป ไม่ได้เธอถ่ายกับ เขาใกล้นี่แหละ หนึ่งสอง โอเคค่ะ โอเคค่ะ อะ
ทำใจ
ฮะ
ไปต้องหัวเลยเหรอ ต้องจะแม่นเลย
เขาต้องถอยรถไหมเนี่ย
900,000แต่ว่า power ตัวหนึ่งเราขายอยู่แล้ว ลงไปแล้วก็ทำไปไฟกันอะไรวะ อยู่ปะ ทางขวาอยู่ปะ เดินหน้าล่ะ บ้านมันเล็กจริงอยู่
เบรกไว้อยู่เหรอ
จับบ่บัดหลอนนี่มันเดินใส่งาน น้ำมันไม่ได้ไป จะเป็นปีแล้ว
ขาย
ใจหายเลย
แมน
ใจหายเลยครับ สวัสดีครับโอ้ยอยู่
สวัสดีค่ะ
น้ำกันกับเจลินเสี่ยปูกับผมมาหลายปี เห็นรถ ถอยหลังผมน้ำตาซึมเลยขี่ขามทางมาเลยกับลูกสาว ไปทำนาคุ้นหลังนะลูกเด้อ ตกลงไปบ่
มา
บ่ยังครับด้วยการเวลานะครับเนาะการเวลานะครับด้วยสถานการณ์บ้านเมืองหลายๆอย่างเว้าร้ายก็บ่ได้ ใจเว้าร้ายก็นี่อยู่ให้เจลินเว้าแทนนะครับ
<laughs>
อยู่นำกันพวกผมมาพ่อได้ม่วนได้หัวกันมา โอ้ย
ก็ได้แห่เขาได้ม่วนเลย
บ่ได้แห่ได้หยังเลยครับ บ้านเมืองมันเป็นแนวนี้เนาะก็เลยเสี่ยปูกับเจลินมันก็ตัดสินใจดีแหละครับก็คุยกันอยู่ตลอดนะครับให้กำลังใจกันอยู่ตลอดครับ เวลาของมัน
ใจหาย <laughs> น้ำตาซึมน้ำมาแล้ว
หายแล้ว ตาซึมเลยแล้วขี่ขามทางมาโอ้ถอยเห็นถอยหลังแนวนี้หูเลยหอดเวลาแล้ว
แห้งเอาไว้โดนกับแห้งตกราคาด้วยค่ะ
แม่นครับเอาไว้โดนแฮง จักมันบ่มีวี่แววทีท่าที่เลยสถานการณ์บ้านเมืองเฮา ผู้เพิ่นเฮ็ดให้ก็คืออาจารย์ไก่แหละครับแต่เพิ่นก็กลับมานำมาเอาคืนคือเก่านะครับเนาะก็บ่ยังคำหน้าคูณหลัง
รถบ่ทันได้เปลี่ยนชื่อยังเป็นชื่อเราอยู่คือเก่าเด้
รถยังเป็นสีเราอยู่แม่นบ่
แม่นเพราะว่าลิ้นให้เรานั่นเลยอะนะบ่ยากอะนะ
อันนี้ไปพร้อมรถเลยบ่ครับ
ไปพร้อมรถเลยค่ะ
พร้อมรถเลยเนาะ
ไอ้พวกลำโพงเครื่องเสียงมันบ่ได้ราคาดอกมันเป็นของมือสองเราไปถอดก็ไปขายเป็นของมือสองอะค่ะ
อ๋ออันนี้เฮาให้เครื่องรถเครื่องนี้เลยเนาะ
เอาไปเบิดเลยค่ะ
โอ้ยน้ำตาไหลเลย
เอ้ย
บักสาธิตมันหูเรื่องวะนี่ ฮะบักสาธิตมันหูเรื่องวะนี่
ก็จะเตือน
โอ้ มาปูถ่ายรูปกูนะเฮ้ยถ่ายรูปกูก็ให้ปูเห็นนะทางรถเลย ภาพขากล้องก็ได้
หนึ่งสอง ได้ค่ะ โอเคค่ะโอ้ยตำนานแล้วค่ะเป็นตำนานแล้ว
ตำนานปิดตำนานค่อยเสียกแล้วครับโอ้
เออ
โอ้เนาะน้ำตาดีไหล
อร่อยมิตรฟัง
นี่ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
หนู
เอ้ย
เฮ็ดบนปะล่ะ นี่แต่หนูเตรียมรถอยู่
ตาทิตย์บ๊ายบาย
ไอ้ปากซีวีอยู่ใช่เฮ็ดบัดนี่ เอาเฮ็ดปากซีวีแล้ว
อ๋อ
ลบเป็นลบ
ทำใจค่ะทำใจแล้วล่ะ
ต้อง ว่านะ
มันบ่คือบ่มีวี่แววเนาะ
บ่มีวี่แววเลย เวทีหมอลำเครื่องเสียงก็จักสิได้เปิดยามใด รถแห่นี่แฮงเว้ายากเลยบ่ฮู้ว่ายามใดสิได้เล่น
ตาย
ต้องยอมใจเสี่ยปูเจลินอยู่นะครับที่เพิ่นทนแบกเมื่อบ่แม่นน้อยๆเดือนน้อยๆปี2ปีล่ะ
ต้องเปีย
2ปีตั้งแต่โควิดมานี่ ของผมกับนะการกาแฟกับหัวแต่ได้เปิดนะครับจังซั่นแหล้ว
มัน
รถจอดมายมมาแย่มจังซั่นนี่ อ่ะก็ขอให้เจลินกับเสี่ยปุทางมีเจริญรุ่งเรืองไปหน้าบ่เป็นหยังฝ่าไม้เฮายิ่งใหญ่กว่าเก่า
<laughs>
จวดคือเก่า
จวด
ฮักแพงกันคือเก่า
ค่ะ
จวดจวด
จวดคือเก่า
ค่ะ
ไปโชคดีนะลูกเด้อ
เอ อ
โอ้ยเนาะ บอกเขาตัดเอาสังกะสีไปรูปเสี่ยปูจอนนี่ครับนี่ไหนได้นะ สวัสดีครับ
นี่ครับ น้องกัปตันนะคะ
ไก่
แล้วมาเอารถเราคืน <laughs> เบาไกล
บัวเสียวเป็นแบบแมคโครเลย
เอาแมคโครหกล้อมาคนดินซะเขาอ่ะทีมงานหลายอยู่
เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ปูเพิ่นเอาไปทั้งหน้าน้ำเป็นกำลังใจให้ปูอยู่ทั้งหลังน้ำคำนาคุณหลังลำรวยไปสู่หูทุกคนผ่านวิกฤตไปน้ำกันครับผมจอห์นนี่มือปราบเป็นกำลังใจและขอเป็นกำลังใจให้เจลินกับเสี่ยปูครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้เข้าใจมาโดยตลอดเห็นรถถอยหลังมาหันกูว่าแล้วผมแลนขามทางมาเลยนะครับก็
เออ
คือเข้าใจมูห่วงใยกันเมื่อตลอดถามกันอยู่ตลอดแต่มันก็เห็นยังบ่ได้ครับมัน
แมนค่ะ
บ้านเมืองมันเป็นแนวนี้นะครับเนาะเสียผ้าเปิดดังก็บ่ได้คือไปไผสิมาจ้างล่ะมันเขาบ่ให้จัดงานเนี่ยเขาบ่ให้
จ้ะ แมนค่ะ
รถแห่รถหยังแล้ว เพิ่นก็แบกค่าละค่าใช้จ่ายค่างวดค่าผสมบำรุงมาบ่หน่อยๆนะครับ
ค่าซ่อมบำรุงหลาย
สุดท้ายก็คือว่าครับเอาครับเป็นกำลังใจทุกท่านครับครับ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พักหวานลูก
มาพาควันมาลูกมาเข้าบ้านเร็ว
มาเด้อ